วันที่ 15 มี.ค. 2567 เวลา 9:30 น.นายภาคิน ติระพงศ์ไพบูลย์ นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม มอบหมายให้นายกมล ตราชู รองนายกเทศมนตรี ประธานพิธีมอบวุฒิบัตร โดยมีนายอวิรุทธิ์ ภักดีสุวรรณ ประธานกรรมการสถานศึกษา ผู้ทรงคุณวุฒิ สมาชิกสภาเทศบาล ผู้อำนวยการสถานศึกษา ผู้แทนผู้ปกครอง องค์กรชุมชน ร่วมแสดงความยินดี ในพิธีมอบวุฒิบัตรและประกาศนียบัตรแก่นักเรียนที่สำเร็จการศึกษาประจำปีพุทธศักราช 2567 ณ อาคารอเนกประสงค์ โรงเรียนเทศบาลสามัคคีวิทยา ระดับชั้นอนุบาล 3 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 93 คน ประธานพิธีกล่าวให้โอวาท นายประกอบ นิลปะกะ ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาลสามัคคีวิทยา กล่าวความรู้สึก พิธีขอขมาอำลาครู และพิธีบายศรีสู่ขวัญนักเรียน ร่วมบันทึกภาพเพื่อเป็นเกียรติ เสร็จพิธี
เรียนเทศบาลสามัคคี กราบเรียนท่านประธานในพิธีท่านดร.กมล ตราชู รองนายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม ท่านอวิรุทธิ์ ภักดีสุวรรณ ประธานคณะกรรมการสถาน
สาธุ พุทโธ สาธุ ธัมโม สาธุ สังโฆ สาธุ คอยพร่ำสอนประสิทธิ์ประสาทวิชา ความรู้โดยที่ไม่ปิดบังอำพราง คอยชี้นำทางให้ตั้งอยู่ในความดี ด้วยความประพฤติตน